สวัสดีครับ ที่นี่ร้านทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟนะครับรับผลิตและออกแบบซุ้มร้านค้าซุ้มขายของนะครับมีแบบให้ท่านเลือกมากกว่า 100 รายการนะครับผม เช่นเคยนะครับผมสินค้าที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นซุ้มร้านค้านะครับขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะครับสูง2เมตร70 โดยประมาณนะครับ นะจากวัดเราจะวัดจากตรงนี้นะครับฐานนี้ถึงยอดนี้เลยนะครับ2เมตร70นะครับตัวนี้เป็นงาน outdoor นะครับกลางแจ้งนะครับมีประตูม้วนด้านหน้านะครับผมนะ แล้วก็มีกระจกด้านข้างด้วยนะครับ เป็นบานเล็ก50คูณ100นะครับผมแล้วก็เป็นประตูม้วนสีครีมนะครับข้างในมีเคาน์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นแฟรนไชส์ชาชิบะเนาะนะครับ ลงที่ตลาดศรีราชานะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเปิดดูภายในกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นแฟรนไชส์นะครับทางแฟรนไชส์สั่งมา 4-5 หลังละนะครับ แฟรนไชส์ชาชิบะนะครับผมนะครับ ด้านในก็ จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดู area ด้านในครับนะด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นกระเบื้องนะครับ เจ้าของแฟรนไชส์เขา fix มานะว่าต้องปูให้เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับผมนะฮะ สวยงามครับผมนะฮะเป็นสีน้ำอะคริลิกทั้งหลังเลยสีเหลืองนะครับ ดูภายในดีกว่าโอเคครับ เห็นกันไหมเอ่ยนะครับ แสงจะเยอะนิดนึงนะครับจะมีแบบเปิดเข้าไปจะเป็นซิงค์ล้างของแล้วก็ชั้นวางของนะครับ ดาวไลท์ครบๆกันเลยทีเดียวนะครับมีบาร์นะครับ ด้าน bar top นี่จะปูด้วยแผ่นโฟมิก้านะครับระบบปลั๊กไฟครบๆเลยนะครับผม ไงนะครับ วางกลางแจ้งเลยนะครับสามารถวางกลางแจ้งได้นะครับ ปลั๊กไฟครบๆเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ บาร์นี้ก็จะเงาๆหน่อยนะครับ โฟมิก้านี่แอดจะบอกแจ้งไว้ก่อนคือจะปูเป็นบางตัวนะครับ ลูกค้าเพิ่มภายหลังอะไรยังไงคือเวลาหน้าที่ของมันคือเวลาทำความสะอาดเช็ดล้างมันจะค่อนข้างง่ายนะครับ กระจกนะครับ เวลาเปิดขึ้นก็ประมาณนี้เปิดดู ไม่ค่อยถนัดนะครับ เดียว นี่นะครับเป็นบานรถเมล์นะครับเปิดขึ้นลมก็จะโฟลว์เข้ามาด้านในนะครับ โอเคสวยงามครับตัวนี้นะครับ เรียกว่าระบบเบรกเกอร์ครบๆเลยนะครับ ลูกค้า นะครับ เดี๋ยวรอติด ป้ายของทางแฟรนไชส์ครับก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยส่งมอบสินค้านะครับ สวยงามเลยนะครับผม สนใจติดต่อสั่งซื้อซุ้มร้านค้าซุ้มขายของหรือว่าซุ้มกาแฟก็ดีนะครับติดต่อนะครับ Facebook นะครับที่เพจทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟนะครับหรือว่าเบอร์โทรติดต่อนะครับ088นะครับ535 2520นะครับแล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งเป็นเบอร์092นะครับ537 9552นะครับติดต่อแอดมินตั้มแล้วก็แอดมินศูนย์นะครับยินดีบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่เพจของเราด้วยนะครับตอนจะทะลุ 30,000 ไลค์แล้วนะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าผมจะนำสิ่ง แปลกๆใหม่ๆมานำเสนอให้นะครับสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ